คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าผีตามหอพักนักศึกษาหรือไม่ครับ หอพักที่ดูเงียบเหงาในยามค่ำคืน เสียงประตูที่ดังเอียดอาด ทั้งที่ไม่มีใครเปิด เสียงฝีเท้าที่เดินไปตามระเบียงว่างเปล่า และเสียงร้องไห้เบาๆ ที่ดังลอดออกมาจากห้องที่ถูกปิดตาย เรื่องในวันนี้คือความเฮี้ยนที่เล่าขานกันมานานของหอพักแห่งหนึ่ง ที่กลายเป็นตำนานสยองในรั้วมหาวิทยาลัย หอพักแห่งนี้สร้างมานานหลายสิบปีแล้ว ตั้งอยู่แยกออกจากตึกเรียนไปเล็กน้อย ตอนกลางวันอาจจะดูธรรมดาเหมือนตึกเก่าๆที่เต็มไปด้วยนักศึกษา แต่พอตกกลางคืน บรรยากาศกลับเปลี่ยนเป็นอีกโลกหนึ่ง บางห้องไฟกระพริบติดติดดับดับๆ บางมุมระเบียงเหมือนมีเงาคนยืนมอง และตามบันไดก็มักมีเสียงฝีเท้าขึ้นลงในเวลาที่ทุกคนเข้านอนแล้ว ว่ากันว่า เรื่องเฮี้ยนเริ่มต้นจากการตายของนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง เธอพักอยู่ที่ชั้นสี่ วันนั้นเธอทะเลาะกับแฟนหนุ่ม และสุดท้ายก็คิดสั้นกระโดดลงมาจากระเบียงห้องของตัวเอง เสียชีวิตทันที เรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งหอพัก แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เพื่อนร่วมหอหลายคนเล่าว่า ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงเดินลากรองเท้าไปตามระเบียง ทั้งๆที่ทุกคนเข้านอนแล้ว พอแง้มประตูออกไปดู กลับไม่เห็นใคร แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังวนเวียนไปเรื่อยๆ ราวกับใครกำลังเดินตรวจตราห้องพักทั้งหมด มีนักศึกษาหลายคนยืนยันตรงกันว่า เคยได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสอง พอเปิดออกมากลับไม่เจอใคร แต่ที่หน้าห้องมีรอยเท้าเปียกน้ำลากยาวไปตามทางเดิน และรอยเท้านั้นหายไปตรงหน้าห้องของผู้ตายพอดี บางคนเจอหนักกว่านั้น คือฝันร้ายซ้ำๆว่า มีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดนักศึกษาขาดรุ่งริ่ง มายืนอยู่ปลายเตียง จ้องมองด้วยสายตาเศร้าสร้อย บางครั้งในฝันเธอร้องไห้ บางครั้งยิ้มอย่างน่าขนลุก และเมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อก็ท่วมตัว เหมือนเพิ่งผ่านประสบการณ์จริงมา ที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเมากลับมาที่หอพักในดึกดื่น และล้อเลียนเรื่องผีตายทั้งที่ยังเรียนอยู่ เขาหัวเราะบอกว่าไม่กลัวผี แต่คืนนั้นเพื่อนร่วมห้องตื่นขึ้นมาเจอเขานั่นร้องไห้ตัวสั่นอยู่ที่มุมห้อง เขาพูดไม่เป็นคำว่า เธอมอง เธอไม่ไป หลังจากนั้นเขาย้ายออกจากหอทันที และไม่เคยกลับมาอีกเลย เรื่องเหล่านี้ทำให้นักศึกษารุ่นต่อมาหลายคนกลัวการอยู่หอพักเดี่ยวๆตอนกลางคืน ถึงขั้นบางคนขอย้ายออกไปอยู่หอเอกชน แม้แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่ามาก ก็ยอมเพื่อไม่ต้องเผชิญกับบรรยากาศหลอนๆที่หอพักแห่งนี้ ทุกวันนี้ยังคงมีนักศึกษาใหม่ที่ไม่รู้เรื่องเล่าเหล่านี้เข้าไปพัก และบางคนก็ต้องเจอประสบการณ์แปลกๆด้วยตัวเอง ทั้งเสียงฝีเท้า เสียงร้องไห้ หรือแม้แต่การเห็นเงาผู้หญิงที่ยืนอยู่ริมระเบียงในยามค่ำคืน และเมื่อหันกลับไปอีกครั้ง เงานั้นก็หายไปแล้ว นี่คือเรื่องเล่าความเฮี้ยนของหอพักนักศึกษา ที่ยังคงเป็นปริศนาและทำให้ผู้คนที่เคยได้สัมผัสจริง ไม่กล้าลืมเลือนไป หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม